ยังไม่หยุดตกเลย น้ำท่วม ใสแน่วเลยน้ำ โห นี่ท่วมจนมิดหลังเท้าเลยนะเนี่ย ออกมาดูต้นมะละกอ ล้มเรียบร้อย นี่ลึกมากเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้สัมผัสบรรยากาศอย่างนี้มานานแล้วเนี่ย อุ้ยดูหอย หอยทาก หอยทาก <laughs> หนีน้ำเหรอจ๊ะเธอ โอ้ย มะละกอฉัน ลูกดกด้วยนะเนี่ย ดูดิ ตาย กองแอ่งแม้งเลย หอยทากหนีน้ำขึ้นมาอยู่บนไอ้นี่เต็มเลย แต่ต้นมันก็ไม่สมบูรณ์อยู่แล้วล่ะเนี่ย อันนี้ซื้อต้นเขามาปลูกนะตั้งนานแล้วเนี่ย รากเขา เรียบร้อย วันก่อนก็เห็นงูมันเลื้อยอยู่ในดงกะเพราด้วยอะ ใครเขาตัดกล้วยแล้วเขามาวางไว้ตรงนี้ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ช่างหรือเปล่า วันนั้นให้มาแต่งกอกล้วย ให้มาช่วยแต่งกอกล้วย แล้วเขาก็ตัดไว้แล้วเขาลืมหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย วางทิ้งไว้เนี่ย แช่น้ำเดี๋ยวเน่า ไม่ค่อยสมบูรณ์ละกล้วย รอบนี้ขาดสารอาหาร น้ำท่วมเรียบร้อย เดินจ๋อมแจ๋มจ๋อมแจ๋ม อันนี้กอตะไคร้ เป็นห่วงมะละกอต้นนี้จัง <laughs> วนเวียนอยู่กับมะละกอนี่แหละ โอ้ย ทำไง โค่นแน่ๆ โค่นแน่ๆ ถ้ายังไม่รีบเอาไม้มาค้ำนะ โค่นแน่ๆ โอ้ย เข้าบ้านดีกว่า เดี๋ยวถ้าล้มมาแล้วแก้ไม่ทันละ เสียดายต้นนู้นนะลูกก็อย่างเยอะ ได้ไหม เข้าได้ไหม ฮะ ใช่ ไหวไหมมีด ได้อยู่เนาะ <laughs> หรือว่าจะเอาไอ้เลื่อยแต่งกิ่งเอาไหม เอาเลื่อยมาใช้ไหม เอามีดอะเนาะ วานแฟนพี่ปูมาค้ำต้นกล้วยให้ อันนี้ไม่ต้องค้ำ <laughs> อันนี้รอด น่าจะรอดเพราะต้นตรงอยู่ แล้วมันเป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูดิ พันธุ์ก้านยาวไหม ลูกตลกตลกอยู่ ต้นมันไม่ค่อยเอนเท่าไหร่ คิดว่าน่าจะโอเคอยู่
พี่ชายทำนี่ไว้เยอะ
อ๋อ
ความสุขสูงหมดแล้ว
ตอนนี้ก็เลยขายนาทิ้งหมดแล้ว
ครับ ติดหนี้ก็มั่งอะไรมั่ง
เออ
พี่ชายทำให้มีหลังผาอยู่คนเดียว
เออ มีเยอะไหมตอนนั้น
มี 13 ไร่
โอ้ เยอะอยู่นะ เสียดายเหมือนกันเนาะ
ครับ หลังผาอยู่คนเดียว มีอยู่คนเดียว
<laughs> เออ อยู่ละทีนี้ เอาเก็บไป เอาไปแกงกินพี่ซัน ต้มจิ้มน้ำพริกบ้าง แกงบ้างก็ได้เนาะ <laughs> ตำส้มตำให้พี่ปูตำส้มตำ <laughs> นู่นน่ะล้มอยู่นู่นอีกเพียบเลย วันนี้ให้สามีกินข้าวกับปลากระป๋อง บอกสามีว่าหัดกินง่ายๆ เข้าไว้ เดี๋ยวอนาคตจะพาไปอดอยากด้วยกัน คลิปนี้ฝากบรรยากาศไว้เท่านี้นะคะ พาชมป่ากล้วย น้ำท่วมป่ากล้วยอีกเหมือนเดิม ชีวิตวนเวียนอยู่เท่านี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะ อยู่แต่บ้าน แล้วก็โลกส่วนตัวสูงด้วยแหละ <laughs> ชีวิตก็วนเวียนอยู่แค่เนี้ยค่ะ ทำงาน นอน ตื่นเช้าก็ทำงาน เย็นนอน อยู่แค่เนี้ยค่ะ เป็นการถ่ายทอดชีวิตประจำวันให้ดูดีกว่าเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ ทนๆ ดูเอาหน่อย เดี๋ยวก็ชิน <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย